กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้า ซึ่งตอนนี้เปิดการอบรมเป็นรุ่นที่สองแล้วที่เรียกกันว่าไฮด้าสองนั่นเองนะคะ หลักสูตรนี้จะเน้นให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมค่ะ โดยในวันที่เดินทางไปรายงานตัวก็ปรากฏว่าทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้จับมือร่วมกันกับหลักสูตรไฮด้าจัดนิทรรศการที่ใช้ชื่อว่าพินิจสำรับชาววังสวนสุนันทาภูมิปัญญาอาหารไทยขึ้น มีการสาธิตวิธีการทำอาหารหลากหลายรายการทีเดียวนะคะ สิ่งที่เราเห็นถือเป็นภาพสะท้อนความละเมียดละไมในการทำอาหารไทยโบราณ ซึ่งเป็นสำรับชาววังได้เป็นอย่างดี ลองไปติดตามรายละเอียดและภาพบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง หรือไฮด้าสอง ร่วมกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มการอบรมณพิพิธภัณฑ์อาคารสายสุทธานพดล ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ดร.สมชาย อัศวเสรณี ประธานโครงการหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลกล่าวว่า จากความสำเร็จของโครงการรุ่นที่หนึ่ง ที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง ครอบครัวและสังคม เป็นที่มาของการต่อยอดเปิดรุ่นสอง เพื่อสร้างประโยชน์อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเป็นการเชื่อมต่อคนที่มีความหลากหลาย ทั้งอายุ อาชีพ ประสบการณ์ ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเกิดแนวทางสร้างสุขภาพที่ดี
คือเป็นหลักสูตรที่ ประสบความสำเร็จมาจากนักศึกษาที่เข้ามาอบรมนะครับ รุ่นหนึ่งเรามีคนเข้ามาอบรมถึงหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับ รุ่นนั้นได้ ไม่ตั้งใจมีความเรียนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทุกครั้งที่มีคลาสนะครับ ก็มีความสนใจในหลักสูตรมาก เพราะว่าเรียนเพื่อตนเองเรื่องสุขภาพครอบครัวและคนข้างเคียงนะครับ เรียนแล้ว เราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่นรุ่นหนึ่งเนี่ยบางคนก็ บอก ครั้งนี้วันนี้เราเจอเพื่อนๆที่รุ่นเดียวรุ่นหนึ่งเอ๊ะทำไมรู้สึกร่างกายสดชื่นขึ้นดีขึ้น ก็มีการออกกำลังกาย เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยออกกำลังกายกันใช่ไหมครับ เราก็พยายามแนะทางออกที่ดีเรื่องอาหารการกินให้เหมาะสมกับ บุคคลที่ เรียนอยู่กับเรานะครับ อันนี้สำคัญ เพราะทุกคนต่างกัน บางคนสามารถกินได้กินขาหมูกินอะไรต่างๆได้ บางคนก็กินไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ ต้องให้ balance กัน รุ่นสองตอนนี้รับเปิดรับสมัครอยู่ครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาอาศัย คนภายในที่เรียนจากรุ่นหนึ่งแนะนำรุ่นสองนะครับ ตอนนี้เราก็มีจำนวนเหลือจำกัด เพื่อจะเปิดให้โอกาสให้กับคนข้างนอกมาเข้ามามีส่วนเรียนกับเราด้วยกันครับ
ขณะที่ดรสมศักดิ์ชลาชน นายกสมาคมวิชาชีพช่างทำผมไทย และประธานที่ปรึกษาบริษัทในเครือชลาชลกรุ๊ป หนึ่งในผู้เข้ารับการอบรมไฮด้าสอง ให้มุมมองในการดูแลสุขภาพ ว่าต้องเริ่มจากตัวเราเปลี่ยนวิธีคิด ใช้หลักธรรมชาติ เพราะโรคต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้น เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของแต่ละคน
ก็ความรู้สึกนะครับก็ดีใจมากเพราะจริงๆตรงนี้เป็นที่ทำให้พี่ เริ่มต้นการศึกษาในวิทยาลัยครูสุนันทาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะก็นี่ก็น่าจะ ห้าสิบ ปีผ่านมาแล้วนะครับแล้ววันนี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากมีพลังที่อยากจะมาสนับสนุนวิทยาลัยด้วยครับพี่พี่เป็นคนดูแลสุขภาพเยอะมากเพราะตอนนี้พี่อายุ หกสิบหก แล้วนะครับพี่ออกกำลังกายพี่เลือกทานอาหารดีๆนะครับแล้วก็ตรวจตรวจสุขภาพทุกหกเดือนนะครับซึ่งขณะนี้ก็สุขภาพยังดีอยู่แต่การที่มาเรียนเนี่ยเราก็เลยอยากคิดว่ามัน แน่นอน หกสิบหก แล้วเนี่ยมันก็เป็นขาลงแหละนะฮะเราก็ต้องมาคอยระวังไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดได้ความรู้อะไรที่มันสามารถที่จะ ปกป้องป้องกันก่อนได้เราก็อาจจะได้มีอายุยืนยาวครับ พี่อยากให้ตรรกะในการใช้ชีวิตเนี่ยมาใช้หลักธรรมะโดยการพิจารณาตัวเองให้ได้ก่อนศึกษาร่างกายตัวเองให้ได้ก่อนว่าร่างกายเราต้องการอะไรแล้วถ้าเกิดเรารู้รู้จากร่างกายเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาหาเราได้นะครับ
โอกาสนี้สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมกับหลักสูตรไฮด้า จัดนิทรรศการพินิจสำรับชาววังสวนสุนันทา สาธิตอาหารชาววังหลายรายการ ที่สะท้อนถึงความละเมียดละไมของอาหารชาววัง ที่ต้องมีครบทั้งความอร่อยและความสวยงาม เรียกว่ามีครบทั้งอิ่มตา อิ่มใจและอิ่มท้อง รวมทั้งชมพิพิธภัณฑ์อาคารสายสุทธานพดล อดีตที่แห่งนี้คือตำหนักสำคัญที่สุดในรัชกาลที่ห้า เป็นศูนย์กลางของราชสำนักฝ่ายในแห่งสุดท้ายของสยาม จัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ โดยมีการจำลองสภาพที่ประทับจากคำบอกเล่าของคุณข้าหลวง เหมือนเมื่อครั้งที่อาคารแห่งนี้ยังเป็นที่ประทับของพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัดา พระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ด้วยเครื่องเรือนแบบเรียบง่ายเหมือนกับบ้านคนธรรมดาที่มีฐานะ หลายชิ้นแสดงถึงการรับวัฒนธรรมจากชาติตะวันตก เช่นการจัดโต๊ะเสวยแบบตะวันตก โต๊ะบิลเลียด กิจกรรมยามว่างของเจ้านายในสมัยนั้น พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีการจัดแสดงภาพเขียนสีน้ำที่ประดับอยู่ในตำหนัก ทั้งหมดเป็นภาพดอกไม้ ที่เมื่อทอดพระเนตรเห็นดอกไม้งามๆ ก็จะรับสั่งให้คุณข้าหลวงวาดภาพเก็บไว้ ทุกภาพจะมีการระบุชื่อผู้วาด ชื่อพันไม้ และวันเดือนปี ซึ่งถือเป็นข้อมูลที่มีค่ามากสำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์พันไม้ในวังสวนสุนันทา จากราชสำนักฝ่ายใน แหล่งสะสมศิลปวิทยาการของสตรีชาววัง สู่โรงเรียนหญิงล้วนชั้นนำของประเทศ และพัฒนากลายเป็นสถานฝึกหัดครู จนกระทั่งถูกรวมเป็นสถาบันราชภัฏ และยกระดับขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยสวนสุนันทา ถึงแม้จะเปลี่ยนสถานะ แต่สถานที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งเรียนรู้คู่สังคมไทยมาโดยตลอด
ต้องยอมรับนะคะว่าหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าถือเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเขาจะเน้นให้ความรู้กับเราเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะสมัครเข้ารับการอบรมตอนนี้ยังมีเวลานะคะ ทางหลักสูตรยังคงเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าศึกษาอยู่ เพราะสุขภาพดีจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่ตัวของเราเองต้องเอาใจใส่และดูแลค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ